ว่ามันจะไม่ค้างอีกใช่ไหมรอบนี้
ไม่รู้ต้องเปิดดูไปเรื่อยๆว่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ จริงๆมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ไม่เคยเจอ แล้วมันเป็นวันที่แม่งสำคัญมากๆด้วยดิแบบ หลายดอกเลยแม่งหงุดหงิดใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไลน์แม่งวะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราจะมา ดักรอนะครับดักรอกลางทาง นะครับกำลังเดี๋ยวจะถึงกันแล้วนะฮะ ไลฟ์แล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพอดี วันนี้ หม่อมแม่ให้ ขับรถคันใหม่มานะครับ <laughs> ที่เกี่ยวเหี้ยอะไรคุณรถใครก็ไม่รู้ไอ้สัส แหมถึงรู้ว่าสื่อขอทานแล้วขับลัมเบอร์มาทำงานด้วยโอ้โหเท่อะ โถสนับสนุนให้เราได้ลัมเบอร์ของเราด้วยนะฮะเราอยากได้ลัมเบอร์กินี่ <laughs> ขับไปแบบให้ภูมิแม่งนั่งแล้วถ่ายหาเสียงไปเรื่อยเดี๋ยว ดักรอกลางทางอยู่นะฮะเดี๋ยวทางคาราวานนะครับประชาชน46เนี่ยเขากำลังเข้ามาหน้าเมืองทองนะครับแล้วก็จะเดินทางเข้ามาตรงจุดนี้นะครับผมโทรบอกผอ.ท่านผอ.การเลือกตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับของเขตนนทบุรีนะครับเป็นพณท่านนะครับให้เกียรติรับโทรศัพท์เรานะครับเขาแจ้งว่าเดี๋ยวให้เราเนี่ย รออยู่หน้าบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยสุโขทัยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นรถไปกับเขานะครับตอนนี้คือเร่งมาเร็วมากนะครับจากหัวหมาก12มาที่นี่นะครับน่าจะโดนตัวความเร็วอีกแล้วภูมิเฮ้ย <laughs> อย่าลืมนะครับรู้นะฮะว่าต้องทำยังไงทุกท่านนะครับ เนี่ยชอบสนับสนุนให้ผมทำผิดกฎหมายเนี่ยแต่ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆเวลามันเป็นสิ่งที่เราไม่มีนะครับขออภัยทุกคนด้วยนะครับจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ กำลังรออยู่ครับพี่เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับโอ้โหผมมาจากรามคำแหงอ่ะนี่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะคุณเร็วขนาดนี้แม่งก็ปาฏิหาริย์แล้วพูดจริงปาฏิหาริย์เดี๋ยวรอแป๊บนึง ถึงไหนแล้วเดี๋ยวดูสิ โอเคนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าซอยมาบริเวณด้านหน้านะครับ เมืองทองธานีแล้วจะมีการรู้สึกว่าจะมีการวนนะครับบริเวณรอบๆนะครับเมืองทองธานีด้วยนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ท่านผอ.การเลือกตั้งที่ชื่อย่อเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับที่ไม่ใช่ลิ้มเจริญรัตน์เขาบอกว่าให้เรายืนรออยู่ตรงนี้เฉยๆบอกพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่ยืนเฉยๆเดี๋ยวรถมารับ เดี๋ยวรถ สื่อมารับเองยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะครับ เรามาตื่นเต้นไปด้วยกันผมดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงนะครับแล้วมันจะค้างอีกไหม <laughs> วันนี้ค้างทั้งวันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ46นะครับเดี๋ยวรอไปด้วยกันนะครับตรงนี้ก็มีร้านเจ๊ช่อด้วย เมื่อกี้เมาส์กับเจ๊ช่อไง เจ๊ช่อ ไปทุกที่ทำไมวันนี้ปานิกาหน้าตาแปลกๆ ทำไมปานิกาเหมือนเจ๊แมวเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายมาแต่เขาชื่อเจ๊ช่อ รอเลย มาแล้วมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณคุณยาด้วยนะครับในการที่บอกแชร์30ห้องข่าว นะครับทุกครั้งที่ไลฟ์โอ้สุดยอดมาก ภาพและเสียงชัดเจนไหม ภาพและเสียงชัดเจนไหมคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ภาพและเสียงชัดเจนช่วยกันคอมเมนต์ วันนี้อะไรเดียแฮชแท็กอะไรเดียประชาชน46อ่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วนึกอะไรไม่ออกแล้ววันนี้สมองเบลอไปหมดแล้วง่วงแบบยังปวดหัวอยู่เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีนะครับอ๋อคุณพี่แมงเขาบอกชอบเลข9ค่ะอ๋อครับผมครับพี่ครับรับทราบ <laughs> รับทราบ <laughs> ไม่รู้มาก่อนเลย <laughs> รับทราบพี่แมงสวัสดีครับพี่แมงครับ อยากให้พรรคไหนชนะผมมีวิธีบอกพี่แมง เขาว่ากันว่า ถ้าสมมติฝั่งหนึ่งเขาบอกอยากให้พรรคส้มชนะใช่ไหม สนับสนุนรายการผม46บาท ทุกคนนะมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าพี่แมงอยากให้เพื่อไทยชนะนะเพื่อไทย2ใบมันต้อง9กับ9 9 9บาทเติมมาพี่แมง ตลกแดกไปเรื่อยกู มา เจช่อเจช่อนะครับมีคนเขาบอกเจช่อร้านดังที่อยากกินเลยว่าหิวใช่ไหมเลย มายังอ่ะ มายังอ่ะ สวัสดีครับ ใครเบอร์หนึ่งชัดภาพเสียงและชัด ภาพเสียงชัดเจนรอสักครู่นะครับ หวังว่าผอ.การเลือกตั้งของเขตนนทบุรีจะไม่ทรยศเราวันนี้นะครับนอกจากมาถ่ายตรงจุดนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับวันแรกในการ โปรโมทนะครับของทางพรรคประชาชนที่ได้เลข46มานะครับบริเวณเมืองทองธานีนะครับเดี๋ยวตอนช่วง 18 นาฬิกาวันนี้นะครับจะมีเวทีเปิดตัวผู้สมัครของนนทบุรีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่นั่นกันนะครับก็อาจจะถ่าย session นี้ให้ดูตรงคาราวานนะครับและเดินนิดเดินหน่อยแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตั้ง กล้องแล้วก็เตรียมไว้นะครับในการเปิดตัว ของสสนผู้สมัครสสนนทบุรีของพรรคประชาชนด้วยนะครับว่าใครเบอร์อะไรมีใครชื่ออะไรหน้าตาเป็นยังไงนะครับเขามีภูมิหลังยังไงนะครับแต่ละคน มีเขาเรียกว่านะเคยทำอะไรมาก่อนนะครับต้องการผลักดันประเด็นอะไรมาแทนใครหลายๆคนนะครับเขตที่นนทบุรีก็ทราบกันอยู่ว่าพรรคประชาชนรอบนี้มีการเปิดตัวคนใหม่ๆเยอะพอสมควรเลยนะครับคนเก่าๆก็บางทีก็ไปอยู่พรรคอื่นก็เยอะนะครับตอนนี้นนทบุรีเป็นเขตหนึ่งที่ export นะครับสสพรรคประชาชนไปค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับวันนี้ว่าจะมีใครบ้างนะครับ กลัวนั่นกลัวนี่กูเติม112 บาทเลยเข้าใจไหมขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณครับผมขอบคุณแทนแฟนน้องภูมิคนที่3คนที่4ด้วยครับ นะครับผมเอาแฟนภูมิมาหาแดกแล้วกู ไหนอะ ครับท่านผอ.ผมยืน อยู่หน้าเลยเนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นส้มๆแล้วเห็นส้มๆแล้ว ผมขับรถวันนี้ผมขับลัมเบอร์มานะคุณเห็นลัมเบอร์กินี่แล้วจอดเลยนะ ผมขับลัมเบอร์กินี่มาวันนี้แล้วเอาภูมิขับ G-Class มาอีกคันนึง โอเคโอเคโอเคเจอกัน เขาไม่น่าพลาดอ่ะวันนี้ภูมิจับ G-Class มาผมขับลัมเบอร์กินี่มา พอเลือกตั้งเขาโทรมาพอดีผมเห็นส้มๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ วันนี้ภาพมันมีแวบๆด้วยวะ เอ๊ะเป็นไรวะ เมื่อกี้ผมดูอยู่ รับด้วย โชว์ขาอ่อนก่อนโชว์ขาอ่อนก่อน <laughs> ใช่ ไปขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้นู่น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 ขึ้นไป
ให้สื่อขึ้นให้สื่อขึ้นหน่อย
ขอบคุณครับ มีจะบังใครไหม ปึ๊บ หัวกระเป๋าลงเถอะ
ครับข้างหลังชะลอนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ใช้
งั้นภูมิขึ้นไปนะเดี๋ยวผมตามไป
ที่สัญจรอยู่นะครับ
นั่งได้ป่าวะได้ปะ
รถคันนี้นะครับคุณเท้งอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรรคประชาชนนะครับ
เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นก็ได้
ถ้าอยู่พื้นที่นี้นะครับบัตร ขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรอยู่ใน พื้นที่นี้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเมืองทองธานีทุกท่านนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาแล้วนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้ช่วยขอพ่อแม่พี่น้องช่วยกันผลักดันให้คุณณัฐพงศ์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลประชาชนนะครับโอกาสพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับเข้าคูหากาทั้งสองเบอร์เลยนะครับถ้าแบบเขตพื้นที่นี้นะครับสีเขียวนะครับกาเบอร์ 2นะครับส่วนบัตรสีชมพูแบบบัญชีรายชื่อนะครับ กาเบอร์ 46 นะครับ หรือสังเกตดูนะครับจะมีสัญลักษณ์มีโลโก้ ของพรรคประชาชนนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับมาพร้อมกับกรนะครับผู้สมัครเบอร์ 2จากพรรคประชาชน
ขวาครับขวาครับขวาครับ ซ้ายซ้าย
พี่น้องชาวเมืองทองครับสวัสดีครับใครที่เห็นรถปอ166วิ่งเข้าออกไม่ใช่ใครอื่นกรคนนี้นี่เองนะครับที่ล่ารายชื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับ5วันไปส่งนะครับให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้สายปอยังคงวิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายมีกรมีค่าไฟถูกลงมีกร
มีกรไม่มีกู
ไม่มีเทามีกรไม่มีส่วยตำรวจมีกรมีสวัสดิการทั่วหน้ามีกรมีค่าแรงที่เป็นธรรมนะครับกรเบอร์2พรรคประชาชนเบอร์46นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสวัสดีครับไปรษณีย์เมืองทองครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนบนรถแห่คันนี้นะครับมาพร้อมกับผู้สมัครสสเขตนี้ชาวเมืองทองกากรเบอร์2กากรเบอร์2นะครับพี่น้องครับใครที่เบื่อแล้วกับการเมืองสีเทาปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเรื้อรังตึกถล่มมาทั้งตึกนะครับส่วยตำรวจตั๋วตำรวจนะครับลุกลามจนถึง200คนเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับมีการให้บริการถึงในคุกสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยเลวร้ายถึงขนาดนี้ในประเทศไทยนะครับการบริหารจัดการปัญหาอุทกภัยท่วมทุกปีแต่ปีนี้ตายเยอะที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ8 กุมภาเข้าคูหากาพรรคประชาชนทั้ง2ใบกากรเบอร์2กาพรรคประชาชนเบอร์46ครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตรงวงเวียนนะครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่มอเตอร์ไซค์สวัสดีครับขอบคุณสำหรับแรงใจแรงเชียร์ทุกการโบกไม้โบกมือนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเป็นหัวคะแนนธรรมชาตินะครับพรรคประชาชนไม่มีมุ้งไหนพรรคประชาชนไม่มีทุนใหญ่พรรคประชาชนไม่มีทุนเทาเรามีแต่เงินบริจาคมีแต่เสียงเชียร์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ งดใช้เสียงนะครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้าทางเข้าสอง ขับตรงไป8 กุมภาเข้าคูหาตามพรรคประชาชน สวัสดีครับ
ลงเลย ไม่ให้เสียงเลย
เพื่อแพ้เสียงไปหมด ครับสวัสดีครับ ที่นี่46นะครับสวัสดีครับเบอร์พักเลยเบอร์46สวัสดีครับ ระวังคนข้ามถนนนะครับ นนทบุรี นนไม่ทน นนไม่เทาเราเอาจริง นนไม่ทนนนไม่เทาเราเอาจริงนะครับอาคาร C นะครับอาคารชุดคอนโดมิเนียมของเมืองทองธานีทุกท่านนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับขออนุญาตใช้เสียงเงียบๆนะครับเพื่อมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์นะครับบนรถแห่แห่งนี้นะครับมีหัวหน้าพรรคของเรานะครับเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและผู้สมัครเขตของเรานะครับคุณกรณ์มีดีนะครับเบอร์2พรรคประชาชนนะครับเรามาช่วยกันนะครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์เข้าคูหา
ตรงนี้ใช้ได้ป่ะ พี่กรณ์ของ
ไปเลือกตั้งพรรคเลือกพรรคประชาชนไปเลือกตั้งเขตเลือกเบอร์2ตัวแทนจากพรรคประชาชนคุณกรณ์มีดี
คุยอยู่
อาคาร C อาคาร B ออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ อาคารนิติบุคคลแห่งนี้นะครับเป็นที่ที่ผู้สมัครของเราอยู่นะครับ
ประชาธิปัตย์รถประชาธิปัตย์
รถประชาธิปัตย์
สวัสดีนะครับฝากด้วยนะครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับ
สวัสดีครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับ
กะเพราตุ๋นนะครับ ร้านคุณทรัพย์นะครับ
เบอร์2 นะครับเบอร์ 2 นะครับ
อย่าลืมนะครับ 8 กุมภานะครับฝากคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์อาศัยอยู่ในอาคารชุดเบอร์อะไรนะครับ 45 นี้เองนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพรรคประชาชนนะครับ
อาคาร 45นะครับคุณกรณ์เป็นตัวแทนของเราในการลงเลือกตั้งครั้งนี้ในเขต 4 นะครับเลือกกรณ์มือดีมีดีนะครับไปเป็นตัวแทนของท่านนะเป็นผู้แทนราษฎรไปทำงานร่วมกับหัวหน้าเท้งของเรานะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับที่รปภ.ฝากด้วยนะครับ8
สวัสดีครับ
กุมภาพันธ์นะครับอยู่ที่ไหนก็เลือกพรรคประชาชนได้นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับทำให้ประเทศของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเราต้องช่วยกัน สวัสดีครับพี่น้องชาวอาคารที่8นะครับเมืองทองธานีอย่าลืมนะครับ8 กุมภานะครับไปเลือกตั้งกันเลือกพรรคประชาชนนะครับโดยเรามีคุณกรณ์มีดีนะครับเป็นตัวแทนของเราในเขต4นี้นะครับ ซึ่งคุณกรณ์ก็อยู่ที่อาคาร C5 นี้เองนะครับอยู่ใกล้ๆกับพี่น้องประชาชนนะครับรับรู้รับทราบปัญหาในเมืองทองธานีเป็นอย่างดีนะครับไปช่วยกันนะครับช่วยกันเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีกว่าเดิม เก็บเบาๆนะครับปลอดภัยนะครับคุณพี่ สวัสดีครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับ สวัสดีครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งอยู่ในรถแห่งนี้นะครับ8 กุมภาไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับชาวส้มๆนะครับชาวส้มๆนะครับ เขตนี้เขาเรียกว่าเขต4นะครับเขต4เราส่งคุณกรณ์เบอร์2นะครับคุณกรณ์
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
มีดีนะครับ เบอร์ 2ของเราตัวแทนจากพรรคประชาชนนะครับบนรถแห่มีตัวเป็นๆนะครับของคุณกรณ์ครับแล้วก็หัวหน้าเท้ง
ไม่ ล่วง ไม่ล่วง ไม่ล่วง จอดก่อน
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองธานีนะครับวันนี้เราเพิ่งไปจับเบอร์กันมานะครับพรรคประชาชนได้เบอร์46นะครับ
จอดก่อนแป๊บนึงครับ วิ่งเอง
ไม่ล่วง ไม่ติดกล้อง ของใครครับ อ๋อ
สวัสดีครับฝากก่อนด้วยนะครับใครเช่าอยู่ที่นี่นะครับพรรคประชาชนมีนโยบายช่วยค่าเช่าเดือนละ1,000 1.5 ล้านครัวเรือนนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองธานีนะครับกรนะครับประธานกรประธานเมืองทองกรเมืองทองกรดีๆกรเบอร์2มีกรมีเท้งมีกรมีค่าไฟที่ถูกลงมีกรมีค่าเช่าเดือนละ1,000นะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวเรือสวัสดีด้านในเมืองทองธานีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสองข้างทางฝากกรด้วยกรเบอร์2กรเบอร์2นะครับ ก่อนถึงตี 5นะครับใครน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างตามหากรเบอร์2ถึงตี 5กรเมืองทองกรเบอร์2นะครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ8 กุมภาพันธ์นี้นะครับวันสำคัญของพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองนะครับใครไม่อยากให้ประเทศมีสีเทานะครับใครอยากได้กรมาดูแลกาเบอร์2นะครับกรเมืองทองกรดีดีกรเบอร์2มีกรมีค่าไฟถูกลงมีกรมีค่าเช่าเดือนละพันนะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ ผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนเบอร์46ขอบคุณมากโบกไม้โบกมือมาจากข้างใน สวัสดีครับแม่ครับฝากพรรคประชาชนด้วยนะก่อนเบอร์2พรรคประชาชนเบอร์46นะครับ สวัสดีครับที่ร้านล้างรถครับสวัสดีครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนนะผู้สมัครเขตนี้ก่อนเบอร์2นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้านใน
เจอแต่พัง
ถ้ายังเลือกไม่ได้ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่นะ ก่อนเบอร์2พรรคประชาชนเบอร์46นะครับสวัสดีครับ
พี่แกง
อยู่นี่ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองสวัสดีพี่วีสวัสดีด้านในครับบนรถแห่คันนี้นะครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนขออนุญาตใช้โทรโข่งรบกวนเล็กน้อยนะครับพี่น้องชาวเมืองทองครับใครเช่าบ้านอยู่ที่นี่นะครับพรรคประชาชนมีนโยบายค่าเช่าเดือนละพัน 1.5 ล้านครัวเรือนนะครับ พี่น้องครับบนรถแห่คันนี้นะครับก่อนนะครับประธานตึก45มีก่อนมีพวกเรานะครับมีก่อนไม่มีเทามีก่อนค่าไฟถูกลงก่อนเบอร์2ก่อนมีดีก่อนประธาน45ก่อนเมืองทองพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนเบอร์46นะครับก่อนสสเขตนี้เบอร์2นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้นะครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนใครที่เบื่อแล้วนะครับกับการเมืองสีเทาปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเรื้อรังนะครับเศรษฐกิจไม่ก้าวหน้าสวัสดิการไม่ทั่วถึงถึงเวลาแล้วก่อนเบอร์2พรรคประชาชนเบอร์46ครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับใครที่เคยมอบความไว้วางใจให้กับพรรคก้าวไกลในอดีตสวัสดีพี่วิน เสื้อส้มกาพรรคส้มนะครับฝากด้วยนะกาส้มล้มเทามีกรไม่มีเทามีกรค่าไฟถูกลงมีกรมีค่าเช่า 1,000 บาท 1.5 ล้านครัวเรือนนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองที่มอบความไว้วางใจนะครับให้กับสสนพดล อดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับ ที่พี่ยามนะครับใช้โทรโข่งได้ก็ไม่ได้ใช้ลำโพงนะครับใช้ได้ไหม ห้ามไหม ห้ามไหมห้ามไหมใช้โทรโข่งได้ไหม โทรโข่งได้ไหม ไม่ได้ ขอเช็คใบอนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับรถสื่อด้านหน้ารอหน่อยนะครับ
ขอเช็คใบอนุญาต
ถ้ามีแปลว่าใช้เสียงได้ใช่ไหม ใช้ได้นะ
ไม่ต้องแอบก็ได้มาแล้ว
นะคะรถนะคะก็ เจอรปภนะคะ ขอเช็คใบอนุญาตนะคะว่า มาถูกต้องไหม นะคะ
แต่ว่าเขา ก็ไอ้เบาๆเลยเขาก็บอกแค่นั้น
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่นี่ต้องขออนุญาตใช้เสียงก่อนนะครับเราขอมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่กล้าใช้เสียงดังดีใช้เสียงเบาๆแล้วกันนะครับ พี่ยามครับขอมีใบอนุญาตแล้วครับขอใช้เสียงมาแล้วนะครับใช้เสียงไม่ดังนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองนะครับใครที่เคยมอบไว้วางใจความไว้วางใจให้กับสสนพดลนะครับพรรคก้าวไกลนะครับ เราทำงานดีอย่างไรผอ.สาย166วิ่งเข้าเมืองทองอย่างไรนะครับครั้งนี้8 กุมภาพันธ์ขออีกหนึ่งครั้งนะครับให้กับกรนะครับผู้สมัครจากพรรคประชาชนเบอร์2นะครับเบอร์พรรคประชาชนเบอร์46นะครับ ขอพรรคประชาชนทั้ง2ใบนะครับ พี่น้องพ่อค้าแม่ขายนะครับเรามีนโยบายหวยใบเสร็จอุดหนุน SME นะครับใครที่ขายอาหารขายสินค้าผลิตในประเทศนะครับเราจะอุดหนุนก่อนเป็นลำดับแรกนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับพ่อเฒ่าแม่แก่ที่บ้านนะครับผู้เบี้ยผู้สูงอายุ 1,500 ทั่วหน้าใครมีเด็กเล็กเบี้ยเด็กเล็ก 1,200 สวัสดีครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนครับสวัสดีครับอยู่บนรถแห่กับผู้สมัครนะครับก่อนนะครับก่อนเบอร์2มีก่อนไม่มีเทานะครับมีก่อนมีค่าไฟถูกลงนะครับอย่าเพิ่งแพ้เสียงในหัวนะครับ มีก่อนมีค่าเช่านะครับเดือนละ 1,000 บาท 1.5 ล้านครัวเรือนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองทองนะครับ ติดหาเลือกตั้ง 8 กุมภานะครับ เลือกกรมีดีเข้าไปเป็นผู้แทนของเขต 4 เมืองทองธานีเลือกคุณเท้งณัฐพงษ์ไปเป็นนายกรัฐมนตรี ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนนะครับณหน้าอิมแพคแห่ง